สบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาพบกับสองเด็กวาวฟันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวเล็กสิมาตัดผมให้ท่านผู้ชมดูเนาะว่า ตัดผมด้วยตัวเองทำแบบไรเนาะถ้าท่านใดจะตัดผมเป็นเนาะดูคลิปนี้ให้จบท่านจะตัดผมเป็น ก็อาจจะเป็นไปได้พี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจแฟงเนาะอยู่ห้านดูๆก็หัวหนึ่งห้าสิบพัน สามสิบห้า สามห้า สามพันเนาะสูงต่ำสุดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้เนาะบ่าวเล็กสิมาตัดผมด้วยตัวเองให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าสิออกมาเป็นแบบไรนะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเล็กตัดตัวเองด้วยตัวเองมาเป็นเวลาห้าปีแล้วพี่น้องบ่เคยเข้าห้านจักเทื่อเนาะแต่น้อยมาพี่น้องเนาะแต่ฮู้รู้สึกว่าเมื่อจงผมมาบ่เคยเข้าห้านจักเทื่อพี่น้องเนาะตัดเองด้วยตัวเองเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะมาดูว่าบ่าวเล็กสิตัดแบบใดนะพี่น้อง ข้อแรกเนาะต้องรู้จักดูดูแว่นสองล้านพี่น้องเนาะอ่าเฮามาเข้าประเด็นกันเลยพี่น้องเนาะอ่า ขั้นตอนทำอิฐบ่าวเล็กใช้อ่าหวีฟันรองเบอร์สามพี่น้องเนาะแล้วก็ไถขึ้นรอบศีรษะหรือว่ารอบหัวนั่นเองพี่น้องเนาะนี่เนาะดูตามภาพพี่น้องเนาะบ่าวเล็กฝึกมาเป็นประมาณอ่าแรกๆก็ตัดรถเองแบบว่ากระป๊อกกระแป๊กพี่น้องพี่น้องเนาะแบบว่าเฮียนแบบว่าเอาเอาศีรษะตัวเองเป็นหลักพี่น้องเนาะตัดทางข้างเนาะจากนั้นก็ฝึกฝึกทางหลังพี่น้องเนาะเบิ่งแว่นสองล้านพี่น้องแต่กี้บ่าวเล็กก็บ่บ่ค่อยฮู้เนาะว่าเบิ่งเบิ่งแว่นสองล้านเป็นแบบใดเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยฝึกมาฝึกมาเนาะหลังจากมาอยู่เวียงได้ปีนึงพี่น้องเนาะอ่าหากมาเคยเห็นประมาณสามเดือนนี่แหละพี่น้องตัดทางหลังไล่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยมาตัดให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าสิออกมาเป็นแบบใดพี่น้องเนาะเพราะว่าทรงผมบ่าวเล็กอ่าตอนนี้ก็เป็นทรงอยู่แล้วพี่น้องเนาะแต่ค่อนข้างว่ามันยังยาวลำๆพี่น้องอยากให้มันขาวๆๆพี่น้องเงางามพี่น้องเนาะเป็นทรงเป็นแบบว่าสวยงามเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวเล็กก็เลยมาเผยเคล็ดลับด้วยการตัดผมด้วยตัวเองพี่น้องเนาะโดยต้องเลืออันเดียวเนาะพี่น้องเนาะแว่นสองอันพี่น้องเนาะอ่ากรรไกรอันนึงแล้วก็หวีอันนึงพี่น้องมามารับชมกันเลยเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็บ่าวเล็กก็ดูแว่นสองล้านดูพี่น้องเนาะนี่เนาะแล้วก็เอาฟันรองเบอร์สามไถขึ้นรอบศีรษะเลยพี่น้องเนาะให้มันเงางามแบบว่าเป็นแบบว่าบ่าวเล็กชอบทรงผมแบบสไตล์แบบนี้อยู่แล้วพี่น้องเนาะพี่น้องอ่า ถ้าพี่น้องท่านใดเบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเล็กเด้อเนาะเพื่อให้บ่าวเล็กเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะสวัสดีเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่พี่น้องเนาะ อ่า ก็รับชมก็อย่าลืม คอมเมนต์ไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะแล้วบ่าวเล็กตอบกลับไปพี่น้องเนาะ เอามาเข้าประเด็นการตัดผมกันเลยพี่น้องเนาะนี่เนาะยังอยู่ฟันรองเบอร์สามเนาะไถรอบศีรษะพี่น้องเนาะ นี่ ไถแบบว่าเอาตามข้อมือเนาะพี่น้องถ้าว่าไถตรงๆเลยมันสิบ่ อ่าสิบ่จังไดเนาะมันสิบ่ แบบว่าขาวละลำๆๆๆขึ้นไปเนาะ แบบว่าตามสไตล์เนาะ ความถนัดของไฟมันพี่น้องเนาะถ้าว่าไฟเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปนำใช้เบิ่งบ่ว่ามันจะเกิดผลประโยชน์ต่อท่านเองพี่น้อง อ่า นี่เนาะ ฟันรองเบอร์สามไถขึ้นรอบศีรษะเนาะ มันจะเป็นเงางามขึ้นไปเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าทรงผมบ่าวเล็กแต่กี้นะ เพราะว่าตอนนี้บ่าวเล็กอ่าอาทิตย์หนึ่งตัดเทื่อหนึ่งหรือว่าสองสามเทื่อพุ่นแหละพี่น้องเนาะ แบบว่าให้มันเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างอยู่ตลอดเวลาเลยพี่น้องเพราะว่าบ่าวเล็กเป็นคน ชอบทำทรงผมมากเลยเนาะพี่น้องเนาะไม่มีใครเลยที่ว่า อ่าฮักการรักษาทรงผมเท่าบ่าวเล็กก็ก็เป็นไปได้พี่น้องเนาะนี่เนาะแล้วก็มาเนาะ ยังใส่ฟันรองเบอร์สามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาไถขึ้นทางทางข้างพี่น้องเนาะนี่ มันเป็น ลำมันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเล็กมา ตัดให้ท่านผู้ชมดูว่า อ่ามันเป็นแบบไหลเนาะตัดแบบไหลไถแบบไหลเนาะใส่ข้อมือแบบไหลเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะตาม ตามวิดีโอนี้เลยพี่น้องเนาะถ้าว่าท่านไหนเบิ่งจนจบอาจสิฮู้เนาะตอนนี้ก็บ่าวเล็กก็ใส่บีแล้วก็ กรรไกรเนาะตัดทางข้างมันซื่อๆขึ้นไปเนาะเพราะว่า เอาเปิดข้างขึ้นสูงๆพี่น้อง อ่าทรงนี้ก็เป็นประมาณทรง อ่า เล็กพูดจะเบ้าเนาะถูกบ่ก็บ่เอาสั้นๆเกินไปพี่น้องเนาะเปิดข้างสูงเนาะ ตามสไตล์ของบ่าวเล็กกันนะถ้าว่าผู้ใดมักทรงผมแบบนี้ก็สามารถตัดไล่รถเองเนาะนี่เนาะ ใส่หวีอยู่ตอนนี้เนาะ กรรไกรเนาะ อันนี้ก็ เสื้อความสามารถของเฉพาะตัวของไผมันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่เนาะ หลังจากไถสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะก็มาดูดูรอบๆกันดูว่าคร่าวๆเป็นอะไร หลังจากนั้นบ่าวเล็กก็มาไถทั้ง เสื้อหวีเนาะมาแปลงทางข้างนี้ด้วย เพราะว่ามันยังโก่งออกไปเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเล็กบ่มักแบบว่ามักซื่อๆขึ้นไปเนาะ นี่ตามสไตล์ของบ่าวเล็กเลยเนาะตัดผมด้วยตัวเองตลอดมาเนาะ ตอนนี้ราคาตัดผมอยู่ห้างธรรมดาทั่วไปหัวหนึ่งสามพันสามห้าพันเนาะเอ่อสามสิบห้า ห้างหรูๆขึ้นไปก็โอ้ หนักเติบเนาะ เกือบประมาณคนไทยก็ประมาณราวๆหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเนาะ นี่ก็บ่าวเล็กก็แปลงทั้งสองข้างไปนำเนาะเบิ่งความเสมอภาคทั้งสองข้างเนาะพี่น้องว่าว่ามันไปนำกันไล่อยู่บ่เนาะ นี่เนาะบ่าวเล็กก็ยังใส่บีแล้วก็เอากรรไกรคือเพื่อว่าลบขอบมันอีหยังมัน มันออกมาเกินๆเนาะ บ่าวเล็กก็ใส่กรรไกรตัดให้มันลบขอบไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็นี่เพราะว่า ศีรษะของบ่าวเล็กมันจะมีแบบว่า อ่าทุกๆคนเลยแหละเนาะพี่น้อง ศีรษะของไฟมันก็บ่เรียบเนียนไปเบิดนะพี่น้องเนาะนี่เนาะ เป็นแบบว่า ผมน่ะเสมออยู่แต่ว่านี่เนาะขาวๆข้างๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะหลังจากนั้นก็บ่าวเล็กก็เอามากรรไกรเนาะ อันนี้ก็ซื้อความสามารถตัวของไฟมันดีๆพี่น้อง นี่เนาะ อยู่ทางข้างจอนพี่น้องเนาะมันจะเป็นลำๆ อย่าให้มันเงางามขึ้นไปนิดนึงนะพี่น้องเนาะก็ซื้อกรรไกรตัดๆๆๆขึ้นไปเนาะ ตามวีดีโอนี้เลยเนาะ ถ้าท่านไหลสังเกตให้ละเอียด อ่าท่านจะตัดผมด้วยตัวเองเป็น เป็นเลยประมาณ สิบห้านาทีเลยพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใดเข้าใจเนาะ ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะบาเล็กก็เอา เอาฟันรองเบอร์สามออกแล้วก็ใส่ อ่า ศูนย์จุดสองพี่น้อง ว่าเกียนแถวอ่า ตีนท้ายทอยพี่น้องเนาะท้ายทอย หรือว่าท้ายศีรษะ เนาะ ให้มันเงางามขึ้นไปหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเพอมันเป็นลำๆๆอยู่ นี่ ก็ไถขึ้นไปเนาะด้านข้างสองข้างเลยพี่น้องเนาะเบิ่งให้มันทั่วถึง นี่เนาะ นี่หลังจากนั้นก็มาเนาะ มาไถด้วยฟันรองเบอร์สองพี่น้อง ให้มันเชื่อมต่อกับเบอร์สามทางเทิงพี่น้องเนาะ นี่เนาะ จะเป็นเงางามขึ้นไปเนาะเนาะพี่น้อง ถ้าว่า บ่าวเล็กยังบ่มีฟันรองเบอร์หนึ่งพี่น้องเนาะ อ่า นี่เนาะไถขึ้นไปพี่น้อง ให้มันเชื่อมต่อกับเบอร์สามโดยตรงเลยเนาะพี่น้องเออมันเข้ากันเป๊ะๆเลยพี่น้องเนาะ นี่เนาะหลังจากนั้น อันนี้เป็นเคล็ดลับที่หนักที่สุดเลยบ่าวเล็กเฮียนมาประมาณเดือนหนึ่งจังเป็นพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นการรูแว่นซอนสองด้านเลยก็เอาหวี หวีทางหลังเนาะท้ายทอยแล้วเอามีดตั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 ดเพื่อลบขอบพี่น้องเนาะบ่าวเล็กฝึกจนว่าตาลายเลยพี่นะพี่น้องกว่าจะเป็นเนาะ นี่เนาะ หลังจากนั้นก็นี่เห็นบ่ ถ้าว่า บ่มีความพยายามแท้บ่เป็นอีหลีพี่น้องเลย อ่าตัดข้างหลังแล้วเอาหวี หวีขึ้นไปรอบศีรษะทางท้ายทอยแล้วเอากรรไกรลบขอบแบบนี้บ่เป็นอีหลีเนาะ ส่วนหลายเขาจะเอาอ่าต้องเริ่มมา คว่ำมันน่ะ คว่ำมีดลงมาแล้ว ขูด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 พี่น้องเนาะลบขอบแต่ว่าบ่าวเล็กบ่าวเล็กบ่ใช้แบบนั้นเนาะบ่าวเล็กสิใช้หวีแล้วก็เอากรรไกรงัดๆๆตัดขึ้นไปเนาะเพื่อลบขอบเพื่อมันเงางามอ่า เนียนกริบเลยพี่น้องเนาะ แล้วก็ให้มันเชื่อมต่อกับเบอร์สามนะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เห็นบ่ยังเอาเอามานิดๆนึงพี่น้องเนาะ ก็บ่าวเล็กก็ทำการเนาะ วีขึ้นไปแล้ว เอากรรไกร ตัดเข้าไปนะพี่น้องบ่าวเพราะว่าบ่าวเล็กบ่มีกรรไกรแบบว่า มีแบบอะไร ซอยว่าหรือว่าสางประมาณนั้นเนาะพี่น้องบ่มีมีแต่กรรไกรอันเดียวตัดๆเลยก็พอเนาะ เห็นบ่พี่น้องมีสองจุดสีดำๆสองข้างเนาะเพราะว่าศีรษะของบ่าวเล็กบุบหน่อยนึงพี่น้อง บ่เป็นธรรมดาของทั่วไปหลังจากนั้นเนาะตัดแล้วบ่าวเล็กก็ นี่เนาะลงมามีดโกนพี่น้องขั้นตอนนี้สำคัญเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าโกนบ่ดีก็บาดบาดศีรษะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ หักให้ท่านผู้ชมดูเลยเนาะ อ่า มีดโกนตัวนี้เนาะพี่น้องอ่า หรือว่ารางใส่มีดโกนตัวนี้เนาะบ่าวเล็กซื้อมาประมาณตอนนั้น ราวๆประมาณ อ่าสามร้อยกว่าบาทพี่น้อง โคตรแพงเลยตอนนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ ว่าสิเป็นแบบใดเนาะ นี่เนาะหลังจากนั้นเนาะ บ่าวเล็กก็ลงมา โดยมีดโกนเนาะ อ่า กรีดอีหยังก็ พี่น้อง กรีดจอนพี่น้องเนาะนี่เนาะ ทำการกรีด ถ้าว่าอันนี้ก็เลยฝึกฝึกอีดีพี่น้อง ก็จะเป็นมาบ่ธรรมดาเลยเนาะ ประมาณสามเดือนปลายพี่น้องสำบาย บ่ได้เรียนจนว่า <laughs> ตาลายเพิ่นพี่น้องเนาะ ที่สำคัญ ต้องมีสติพี่น้องเนาะการลงมีดโกน ถ้าว่าลงบ่ดีก็ เป็นอันตรายต่อเฮาเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะเลยก็มาต่อครั้งนี้เลยพี่น้องเนาะ นี่นะ เพราะว่าบ่าวเล็กยังบ่มีอัน อันหนีบผมพี่น้องหวีคือเลยหนีบเนาะ เพราะว่าบ่าวเล็กไปซอกหาห้านทั่วไปของ อยู่ประเทศลาวบ่มีเลยพี่น้องจักไปซื้ออยู่ไสหาซื้ออยู่ไสสั่งตามเพจตามหยังบ่เนาะ บ่ฮู้ นี่เนาะ การขีดจอนขีด อ่าการขอบพี่น้อง อ่าที่สำคัญในการกันนี่การงามมันก็งามพี่น้องเนาะถ้าว่าการขอบบ่งามมันก็บ่งามเลยล่ะพี่น้อง นี่เนาะหลังจากนั้นก็มา กันทางหลังเลยพี่น้องเพราะว่าบ่าวเล็กมักซื่อตรงๆเลยเนาะแบบว่าเอาลงมาแล้วขีดตัดซื่อเลยพี่น้องเนาะมันเท่มันงามเลยพี่น้อง นี่เนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ที่สำคัญเนาะ ต้องมือเบา อ่ามีแบบว่ามี อ่าความพลิกไหวของไขมันพี่น้องเนาะ ทางหลังนี่ก็เป็น รูแว่นสองล้านพี่น้องเนาะอันนี้ก็เลยฝึกโดยตรงเลยเพราะว่าบ่มีหยังที่ได้มาโดยง่ายๆพี่น้องเนาะต้องเรียนรู้ สหาประสบการณ์เนาะพี่น้องฝึกด้วยตัวเอง อ่า การตัดผมด้วยตัวเองนี่ก็เป็นการลดทอนค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะ ถ้าว่าอาทิตย์หนึ่งเราตัดสามสี่เทื่อ หัวหนึ่งสามสิบห้าพันพี่น้อง ไปเท่าใด สามสี่เทื่อโอ้เพราะว่าบ่าวเล็กมักการตัดเนาะ สุผมไม่ดีเนาะหลังจากตัดแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่นี่บ่ทางหลัง มันจะเงางามขึ้นต่อไปเนาะเบอร์สองซึ่งกับเบอร์สามแล้วก็ขึ้นต่อครบขอบเลยพี่น้อง นี่เนาะ สองมาประมาณนี้ นี่เนาะ อ่ะเก๊กเท่ท่านผู้ชมรู้เลยเออนี่ไงพี่น้อง เป็นจังไดเนาะ บ่าวเล็กตัดผมด้วยตัวเองงามบ่พี่น้อง ถ้าใครสนใจคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวเด็กได้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้คลิปต่อไป